อ๋อม สกาวใจอึ้งเนื้อหาหนังสือเรียนถ้ามีจริงเป็นเรื่องน่าตกใจของวงการ เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์บ้านเมืองและการเมืองอยู่บ่อยครั้งสำหรับอ๋อม สกาวใจ พูลสวัสดิ์อย่างล่าสุดได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมอ๋อม สกาวใจเผยภาพเนื้อหาในหนังสือเรียนเล่มหนึ่ง ที่ในหนังสือระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทรโอชานายกรัฐมนตรีเป็นสุดยอดผู้นำระดับโลก ที่กล้าตัดสินใจอย่างกล้าหาญรวดเร็วฉับพลัน เพื่อผ่าทางตันประเทศไทยที่นักการเมืองเห็นแก่ตัวดื้อรั้นได้ก่อไว้ โดยสาวอ๋อมได้แสดงความคิดเห็นว่าหนังสือเล่มนี้วิชาอะไรคะ สอนเด็กๆแบบนี้จริงหรือเปล่า ถ้ามีจริง เป็นเรื่องน่าตกใจของวงการการศึกษาของประเทศเรามากและสิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนคือ ปฏิรูปการศึกษาบอกหน่อยค่ะว่ามีให้เรียนแบบนี้จริงไหมอยากรู้ค่ะว่าวิชาอะไรสอนระดับไหน พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าเผาทิ้งสิคะรออะไร